หนังสือเป็นบ่อเกิดของวิชาความรู้ต่างๆ การอ่านหนังสือที่มีประโยชน์ จะช่วยพัฒนาทางด้านความคิด เชาวน์ปัญญา และเป็นพื้นฐานของการต่อยอดองค์ความรู้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พระราโชวาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานในพิธีเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด และสัปดาห์หนังสือนานาชาติ ครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ชีวิตคือการเดินทาง และบนเส้นทางนี้ เราสามารถเรียนรู้ได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น หรือผู้สูงวัย เพราะการเรียนรู้ไม่เคยมีข้อจำกัด ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร หรืออายุเท่าไหร่ ตราบใดที่เรายังมีหัวใจที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และทุกช่วงวัยสามารถพัฒนาตนเองได้ เรื่องราวของสามคนสามวัย ที่แม้จะไม่รู้จักกัน แต่มีจุดร่วมเดียวกันคือ ความใฝ่รู้ที่จะช่วยให้พวกเขาพัฒนาตนเองและเปลี่ยนชีวิตได้ดียิ่งขึ้น อ้อยควั่น สาวน้อยเลือดนักสู้วัย สิบเก้า ปี นักศึกษาระดับม.ปลาย สกรระดับอำเภอคอนบุรี ที่กำลังมองหางานทำ เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัว อ้อยควั่น ใช้ห้องสมุดประชาชนอำเภอคอนบุรี เป็นที่อ่านหนังสือและฝึกทักษะใหม่ๆ เพื่อการพัฒนาตนเอง เพราะอ้อยควั่นเชื่อว่า การเรียนรู้คือการให้โอกาสที่จะนำพาตนเองไปสู่อนาคตที่ดี คุณยายสายดิ่ง แม่ค้าพวงมาลัยวัยเก๋า นักศึกษาสกรระดับม.ปลาย ของสกรระดับอำเภอคอนบุรี แม้วัยจะสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปี แต่ไม่เคยหยุดการเรียนรู้ คุณยายสายดิ่ง ใช้ YouTube เป็นครู ค้นหาวิดีโอเกี่ยวกับการร้อยมาลัยในลวดลายต่างๆ ลวดลายใหม่ๆ และศึกษาธรรมะเพื่อเพิ่มเติมจิตใจ นอกจากนี้ คุณยายยังชอบมาใช้บริการห้องสมุดประชาชนอำเภอคอนบุรี เพื่อเป็นการค้นคว้าและอ่านหนังสือเพิ่มเติม นาเตี้ย เจ้าของร้านอาหารวัย หกสิบสี่ ปี ที่ตระหนักว่าการพึ่งพาวิธีการขายแบบเดิมๆอาจไม่เพียงพอ นาเตี้ยจึงเริ่มใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทร้านอาหารของตนเอง แม้แต่ยังจะไม่ถนัดในการใช้เทคโนโลยี แต่นาเตี้ยไม่เคยยอมแพ้ และพยายามเรียนรู้วิธีการต่างๆผ่านคลิปการสอนออนไลน์ เพื่อค้นคว้าหนังสือเกี่ยวกับตลาดดิจิทัล
ถึงว่าการเรียนไม่ใช่หมดสาย เราสามารถที่จะเรียนได้ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
ขอแนะนำพี่น้องประชาชนมวลมนุษย์ทั้งหลายเด็กเล็กผู้ใหญ่ เรียนได้ทุกเวลา ไม่สาย จนเกินที่ว่าคำว่าจะเรียน
แม้ว่าพวกเขาจะต่างวัยกัน ทำอาชีพต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความไม่หยุดนิ่งในการเรียนรู้ เพราะทุกก้าวของการเรียนรู้ คือกุญแจที่เปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิตเสมอ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต